อันนี้ไผ่บงหวานทำได้2ลักษณะเนาะ สำหรับไผ่บงหวานกินสดทำได้2ลักษณะคือ1ก็คือสำหรับแปลงสับหน่อ2ก็คือสำหรับแปลงขยายพันธุ์ ตอนเราทำที่แรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำต้นพันธุ์ขายแต่พอหน่อไม้ ออกมีคนได้มาชิม กินสดๆนี่แหละพอได้ชิมปุ๊บก็เลย อยากได้ต้นพันธุ์มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาศึกษาเรื่องของไผ่บงหวานว่าเมื่อพันธุ์มีความต้องการจากการที่พี่น้องได้ชิม นะครับก็เลยทำเป็นแปลง ขยายพันธุ์ฝั่งนู้นที่เราเห็นแปลงขยายพันธุ์ก็คือปลูก1ปีเราไม่ต้องทำอะไร นะครับแล้วก็ขุดเหง้าเพื่อการขยายพันธุ์ เพราะไผ่พันธุ์นี้จะตอนหรือชำไม่ติดส่วนตรงที่เรายืนอยู่จะเป็นแปลงสับหน่อ ในแต่ละปีเราจะขุดเหง้าเพื่อไปขยายพันธุ์และก็ทำแปลงสับหน่อไปในตัว พอ ทำแปลงสับหน่อเราก็คือ ให้คัดต้นเฉพาะที่สมบูรณ์เอาไว้แล้วก็สางขึ้นมา4ข้อตา1 2 3 4คือตัดออกเลย นะครับพอเราตัดเสร็จปุ๊บปุ๋ยที่ใช้ก็คือเป็นปุ๋ยคอกแบบนี้ ก็คือทำแบบนี้แค่ปีละ1ครั้ง ครับเป็นปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยนะครับใส่โคนแล้วก็เอาใบเขากบ นะครับหรือถ้ามีแกบดำหรือ เศษ ใบไม้เผ็ดอะไรเงี้ยแต่นี่เราก็เอาใบของเขานี่แหละคลุม แล้วก็ปล่อยน้ำ นะครับเพราะว่าจะต้องมีความชื้นช่วยเขาเขาจึงจะออกหน่อขึ้นมา อันนี้ก็คือสำหรับแปลงทำหน่อทำได้2แบบ นะครับ อันนี้เราก็ปล่อยน้ำแล้วอันนี้เราต่อเรียบร้อยก็ปล่อย น้ำอย่างนี้นี่ก็จะเป็นนี้ นี่เพิ่งทำได้อาทิตย์กว่าประมาณอาทิตย์หน้าเขาจะออกหน่อแล้ว เนี่ย คือเขาจะอย่างนี้ ไผ่ข้อดีคือปลูกครั้งเดียว มันอยู่ไป50ปี และข้อดีก็คือไม่มีโรคแมลงรบกวนมาก นี่คือข้อดีของไผ่ พอไม่มีโรคแมลงรบกวนมากเราก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อยาต่อปุ๋ยเคมี ต่อไปเนี่ย จะทำไอ้โดมไอ้โรงอาคารหลังห้องน้ำแล้วก็เอาใบพวกนี้ไปทำเป็นปุ๋ยแล้วก็จะปลูกผัก
ช่วงนี้ร่ม
เราเอาไปทำ อันนี้จะเป็นก้านยาวกับมือกันจริง
ไม่
เป็นไงครับวันนี้ช่องสนุกหนานชาแนลนะครับ
สนุก
หนุกหนานชาแนลมาเยี่ยมนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คุณยาย
สนุกมากครับ
คุณยายก็เป็นหนึ่งใน
คุณยาย
อันนี้ใช่ไหมจะไปเต้นให้เขาอยู่
เราไล่ดินชุ่มฟ้านะครับเราคือหนึ่งในครอบครัวของหนุกหนานชาแนลนะครับวันนี้รู้สึกดีใจ
มันนี่ เรามาเข้ากล้อง กล้อง
นะครับที่ได้มา ถ่ายทำในช่องนี้นะครับ
สี
นะครับ
กล้องก็ไม่สี
มันก็เลยเป็นเส้นทางการเดิน เนี่ยผมก็จะมาคุดอย่างเงี้ย ถึงจะลอยผมคุด ผมคุดมดหลายร้อยต้นละ ส่งไป หลุดจากอุโมงค์ไผ่มานะครับฝั่งนี้ก็คือ มันยังเป็นไผ่สร้างมอนอยู่เพิ่งปลูกได้8 เดือน เข้ามานี้ก็จะเป็นต้นยางนา ตรงนี้จะเป็นโซนไม้ป่า เราปลูก3 รุ่น รุ่นแรกจะอยู่นู่นเดี๋ยวอีกสักพักจะเดินไปถึงอายุ6 ปี อันนี้1 ปี 6 เดือนล็อตแรกที่ปลูกต้นยางนา ฝั่งนู้นก็คือได้9 เดือน 10 เดือน
คือปลูกอีก
ฉะนั้นในพื้นที่ตรงนี้เราตั้งใจจะให้เป็นโซนไม้ป่า เพื่อลดพื้นที่ในการทำงานของเรา เพิ่มพื้นที่การเก็บเห็ดนะครับในการที่จะมีเห็ดละโงกจากยางนาเห็ดปวกเห็ดเผาะจะเกิดขึ้นมาเพราะเราเรียนรู้จากไม้ป่าฝั่งนู้นที่เราได้กินเห็ดทุกปีนะครับ
จะสิ้นแล้วเหรอ
ดังนั้นเราก็เลยมาเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นป่า จากที่เราจะต้องมาตัดหญ้ามาดูแล ต้องทำอยู่ตลอดพอเป็นป่าปุ๊บมัน
อุ้ย สวยขึ้นเยอะเลย
ก็จบละ เราก็จะไม่ต้องมาดูแลอะไรมากมาย
สวยขึ้นเยอะ
เนาะอันนี้เป็นไม้ป่า ส่วนตรงนี้ อินทผลัม ต้นเล็กๆถ้าถ่ายจะเห็นว่าทำไมเราปลูกที
ปิง
เนี่ยทำไมเราปลูกทีกัน นี่ก็คือเกิดจาก การเรียนรู้จากภาคปฏิบัติที่เขากลายพันธุ์ออกมา
อยู่กันเลย
แล้วเราคัดแม่พันธุ์ที่ดีเอามาปลูกเพื่อคัดพันธุ์
ปันไม่ใช่
ที่ปลูกทีเนี่ยปลูกเพื่อคัดพันธุ์2 ปีเราจะรู้เพศแล้วเราก็บอนไซขึ้นมาจับ นะครับเพราะเมื่อ6 ปีสำหรับที่นี่เป็นอินทผลัมเพาะเมล็ดเนี่ย
สายหมวกติดตา
เราไม่มีสิทธิ์เลือกแม่พันธุ์ที่ดีฉะนั้นจึงไม่ประสบผลสำเร็จอย่างเต็มที่แต่มันก็ตอบโจทย์ดีกว่าพืชตัวเดิมที่เราปลูก ฉะนั้นของเราที่มีกลายดีออกมามีถึงขั้นว่าลูกละ300หรือโลละ10,000 บาท นั้นเราเลือกแม่พันธุ์ที่กลายพันธุ์นี่แหละเอามาปลูกทั้งหมดเลย เพื่อที่จะคัดให้อินทผลัมที่นี่มีรสชาติที่ไม่เหมือนใครเวลาสุกมี 7-8 สี นะครับอันนี้คือการตกผลึกจากภาคปฏิบัติของเราเรื่องของอินทผลัมฉะนั้นเมื่อ6 ปีเราไม่มีแม่พันธุ์ที่ดีวันนี้เราพัฒนา แม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็มาปลูกเพื่อคัดเพศแบบนี้นะครับจะปลูกชิดกันอย่างนี้
อ่ามีลงมี
นะครับเราตั้งชื่อพันธุ์เองตัวนี้เป็นพันธุ์ดินชุบฟ้าตัวนี้ นะครับ เป็นพันธุ์